นิชาดูอะไร นิชารถไฟมาแล้ว
นั่น
นู่นข้างหน้านู่น ทำไมนิชาไม่ดีใจล่ะ ฮะ ทำไมนิ
รถไฟหมดแล้ว รถไฟ
อยากไปขึ้นรถไฟไหม
อยากไปขึ้นรถไฟ
ไปนั่งรถไฟไหมไปไหม
ไม่ไป อย่ามันทับเอาลูกออกไปหาคุณหมอ
อ๋อไปนั่งรถไฟไง เคยนั่งรถไฟหรือเปล่า
นั่งรถไฟ รถไฟ
บายบายหรือยังล่ะบายบายรถไฟหรือยังล่ะ
โอ้จะลงไม่ได้ไหมรถไฟเลย
ก็ bye bye แล้วสิ
อ่ะบายบายสิ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ bye bye อ่ะ
บายบายกล้องก็ได้เนี่ยอ่ะบายบายกล้อง
บ๊ายบาย
จะปิดละเออโอเค